สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนแอร์นะคะ รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะคะพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เริงฤดี มณีภัคธรค่ะ จากสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มาดูโครงสร้างของข้อสอบกันนะคะ ข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยประกอบไปด้วย สาม ส่วน ก็คือส่วนแรกที่เป็นทักษะการเขาใช้คำว่า listening and speaking นะคะ ก็คือการสอบวัดทักษะการฟังและการพูด ซึ่งใน part แรกเนี่ยมันจะเป็นแบบสนทนาแบบสั้นนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสามบทสนทนาด้วยกันนะคะ นี่เลยนะคะสามบทสนทนาเป็นเป็น short conversation นะคะ ส่วน part ที่สองของส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น conversation ที่ยาวขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ จะมีแค่หนึ่งบทสนทนาเท่านั้น ในส่วนที่สองเนี่ยเป็นทักษะ reading ค่ะ reading นะคะ ซึ่ง reading เนี่ยค่อนข้างยาวแล้วเยอะนะคะมีทั้งหมด ห้าสิบ คะแนนด้วยกัน ซึ่งเยอะกว่าของที่เป็นทักษะการฟังและพูด จะมีในเรื่องของโฆษณานะคะ บทวิจารณ์สินค้าหรือว่าบริการรายงานข่าวนะคะ ภาพประกอบบทความนะคะ แล้วก็บทความทั่วไป ซึ่งนะคะเขาจะมีจำนวนบทความมาให้เรานะคะ โฆษณาเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ไม่ยากมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยาวอะไรนะคะ เขามีให้เราดูนะคะสองบทความนะคะ ส่วนบทวิจารณ์สินค้าหรือว่าบริการเนี่ยจำนวนหนึ่งบทความ อันนี้ก็จะเป็นบทอ่านที่ค่อนข้างอาจจะยากขึ้นมาจากบทโฆษณานะคะ ส่วนรายงานข่าวเนี่ยก็เป็นหนึ่งบทความนะคะ แล้วก็ภาพประกอบบทความก็คือจะมีกราฟนะคะ หรือจะเป็นแผนผังแผนภูมิอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาให้มาทั้งหมดสองเรื่อง เห็นไหมคะนะคะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับเรื่องของ reading skill นะคะ บทความทั่วๆไปในในส่วนสุดท้ายของ part ที่สองนี้นะคะ เรื่อง reading เนี่ยจะมีจำนวนซึ่งยาวมากนะคะ ก็คือ ห้าร้อยถึงหกร้อย คำนะคะ ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ เราจะต้องอ่านด้วยกันสองบทความ ส่วนสุดท้ายนะคะ part ที่สามนะคะของวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นการวัดทักษะการเขียน ซึ่งทุกท่านอาจจะมีความรู้สึกว่า โอ้ ยากนะ ทักษะการเขียน ยี่สิบห้า คะแนน คะแนนเท่ากับ part listening speaking เลยนะคะ ถามว่ายากไหม พอสมควรนะคะ มาดูกันค่ะ part แรกเนี่ยจะเป็นการเติมนะคะ บทความให้สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเขาจะให้ text มาจำนวนทั้งหมด สาม บทความด้วยกันนะคะ เป็นบทความซึ่งจะมีบทความเต็มนะคะ แล้วก็มีส่วนที่ว่างไว้เป็น blank นะคะ เป็นช่องว่างให้เราเติมนะคะ ข้อสอบเป็น multiple choice ใช่ไหมคะ ไม่ใช่อัตนัยนะคะ เป็นปรนัย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะนึกไม่ออกว่าจะเติมอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทริคกันนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะของ part ที่สามเนี่ยเขาจะเป็นการเรียงประโยคค่ะ เรียงประโยคนะคะในย่อหน้าให้สมบูรณ์นะคะ เป็น paragraph organization จำนวนนะคะ ห้า paragraph นะคะ ด้วยกันนะคะอ่ะแล้วก็มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ แน่นอนข้อสอบอันนี้เป็นปรนัย มี สี่ ตัวเลือกนะคะ เวลาที่ใช้เนี่ย เก้าสิบ นาทีนะคะ ในเมื่อเข้าใจโครงสร้างของข้อสอบ A-Level แล้วนะคะ ในในปีหน้าโครงสร้างนี้ก็จะไม่บิดไปจากนี้มากนะคะ อาจจะมีเพิ่มหรืออาจจะมีลดนะคะในจำนวนข้อนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ในโครงสร้างหลักเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นข้อสอบเก่านะคะของปีนี้เลยนะคะ สดสดร้อนๆเลยนะคะ มาดู part ที่หนึ่งนะคะ ที่เป็น short conversation นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบห้า คะแนนอ่ะมีใน part conversation นี้ short conversation นี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม บทความ บทความแรกนะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ เป็น conversation แรก เรามาดูกันก่อนค่ะ conversation ที่เขาให้มานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เราควรทำสำหรับการทำข้อสอบ conversation ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ก็คือเราจะกวาดสายตาดูว่าเขาให้ situation มาคืออะไร ซึ่งในนี้เนี่ย situation ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น situation ของการคุยกันระหว่างเพื่อนสองคน เพราะฉะนั้น conversation จะเป็นบทสนทนาที่ไม่เป็นทางการนะคะ จะค่อนข้างเอ่อเอ่อเป็นอะไรที่ informal นะคะ ไม่เป็นทางการนะมาดูกัน ซึ่งโบกับแนนเนี่ยเขาคุยกันนะ คุยกันเรื่อง K-pop ถ้าเรากวาดสายตาไปดูจะเห็นว่า K-pop เรามาดูกันนะคะ โบเนี่ยพูดขึ้นมาก่อนว่า you know I'm a real fan of K-pop เห็นไหมเขาก็พูดเรื่อง K-pop ขึ้นมา เรารู้แล้ว โอเคนะคะ เกริ่นขึ้นมาก่อนแล้วว่าเป็นเรื่องของ K-pop ที่เขาจะมาบอกบอกนะคะ I keep up with the songs and fan websites นะคะ สิ่งที่น่าสนใจดูตรงนี้นะคะ keep up with แปลว่าอะไร keep up with ก็เหมือนกับเราติดตามข่าวนะคะ ติดตามตรงนี้คือติดตาม song ก็คือเพลง ถูกไหมคะ แปลว่าโบเนี่ยเป็นแฟนก็ต้องติดตามแหละนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าใจคำว่า keep up with แต่เรารู้ตั้งแต่แรกเขาบอกว่า I'm a real fan เพราะฉะนั้นเป็นแฟนคลับอ่ะ เป็น เอฟ ซี เราก็ต้องติดตามอยู่แล้ว song แล้วก็แฟนเว็บไซต์ด้วย ติดตามทั้งเพลง แล้วก็ไปดูเว็บไซต์ว่ามีข่าวอัปเดตอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ Did you hear hear อะไรไม่รู้นะคะ about ลลิตา เห็นไหมคะ แสดงว่าเขากำลังจะถามแนนว่าได้ฟังได้ยินเรื่องนี้ไหม ได้ยินนะคะ คำนี้คือ hear คำว่า hear เนี่ยคือได้ยิน เรามาดู choice ที่เขาให้เรามานะคะ choice แรกก็คือ the news hear the news เพราะฉะนั้นเราลองมาเอาเข้ามารวบกันดูนะคะ hear the news ได้ยินข่าว ซึ่งอันนี้ใช้ได้ เห็นไหมคะ แต่ถ้า hear the sound hear the sound about ลลิตา มันได้ไหมคะ ได้ยินเสียงเกี่ยวกับลลิตาไหม อันนี้ไม่เข้าพวกเลยนะคะ hear the sound อ่ะได้นะคะ แต่ content เนื้อหาเนี่ยไม่เข้าพวกนะคะ ไม่สามารถ hear the sound about ลลิตาได้นะคะ hear the sport sport เราคงไม่ hear เนาะ เราคงจะไป watch นะคะ the match นะคะ ซึ่งเป็นการไปไปดูการแข่งขันแบบนี้เป็นต้นก็ใช้ไม่ได้นะคะ ข้อนี้เราก็ตัดออกเลยนะผิด แล้ว hear the sound ก็ about ลลิ hear the sound ได้อย่างที่บอกนะคะ แต่ว่า about ลลิตาเนี่ยมันไปคนละเรื่องเลย hear the weather เนี่ยไม่ใช่นะคะ ถ้าเราจะฟังข่าวพยากรณ์อากาศ เราจะใช้คำว่า listen to the weather forecast ใช่ไหมคะ listen to นะคะ ฟังนะคะ เราจะไม่ได้ได้ยินนะคะหรือได้ยินเกี่ยวกับสภาพอากาศก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้ ข้อที่เป็นไปได้มีข้อเดียวก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ hear the news about ลลิตา เห็นไหมคะ ได้ยินข่าวเกี่ยวกับลลิตาไหมนะคะ เขาถาม เมื่อถามว่าได้ยินข่าวเกี่ยวกับลลิตาไหม แนนถามทวนซ้ำ ลลิตาเหรอ นะคะ เห็นไหมมี question mark ลลิตาเหรอ You mean the singer เขากำลังถามว่า อืม ลลิตาไหน ลลิตาที่เป็นนักร้องของนะคะ K-pop group Pink Ink หรือเปล่า นะคะ ก็ถามกลับนะคะ อันนี้เป็นบทสนทนาที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆเลย ถ้าเราไม่รู้อยู่ดีๆ เพื่อนเกริ่นอะไรขึ้นมา ชื่อคนคนหนึ่งนะคะ ก็งงว่าเอาใคร เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนถามเพื่อความแน่ใจนะคะ คุณแนนเนี่ยหรือน้องแนนเนี่ยก็ถามเพื่อความแน่ใจว่าลลิตาคนไหนคนที่เป็นนักร้องจากวง K-pop ที่ชื่อว่า Pink Ink หรือเปล่านะคะ ส่วนโบก็ตอบว่า yeah ใช่ นะคะเนี่ยเป็นบทสนทนาระหว่างเพื่อนเนาะเขาก็จะใช้ yeah นะไม่ใช่แบบ yes หรือว่าอะไรที่ที่เป็น formal นะคะ she จุดจุดจุด that crazy Korean guy in เอ็ม อาร์ ที ซึ่งใส่นะคะ quotation ไว้ แปลว่าเป็นชื่อวงนะแล้วก็มันเป็นชื่อเฉพาะนะคะ The Boy Band เห็นไหมคะ Boy Band ก็เป็นชื่อวง วง เอ็ม อาร์ ที เขาบอกว่า เออใช่เป็นลลิตานั่นแหละนะคะ she ก็หมายถึงลลิตาลลิตาเนี่ยทำอะไรไม่รู้นะคะ กับ that crazy Korean guy นะคะ กับคนเกาหลีนะคะ ซึ่งอยู่ในวงบอยแบนด์ชื่อ เอ็ม อาร์ ที นะคะ เราไปดู choice ค่ะ มาดู choice กันนะคะ choice ที่เขาให้มาในข้อแรกนะคะ ก็คือ apply for apply for แปลว่าอะไร apply คือสมัคร apply นะใช้กับ preposition for ถูกแล้วนะคะ แต่ว่า context ไม่ได้ จะเขาจะสมัคร สมัครกับหนุ่มชาวเกาหลีที่อยู่ในวงบอยแบนด์ไม่ใช่นะคะไม่ได้สมัครนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ในเรื่องของคอนเทนต์ที่มันไปกันไม่ได้นะคะ jump into คืออะไร มาดูเรื่องของ jump into ค่ะ ซึ่งมีความหมายหลายอย่างนะคะ ความหมายแรกเป็น literal meaning ก็คือเป็น physical action เลย บอก jump เหรอ jump แปลว่ากระโดด ก็คือตรงตัวอักษรเลยความหมายนะคะ กระโดด อย่างเช่น เขาบอกว่า the kids were so excited to jump into the pool ก็แปลว่าเด็กๆเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่จะกระโดดเข้าไปในสระว่ายน้ำนะคะ as soon as it opened ทันทีที่สระเปิดจะกระโดดลงไปเลย ก็คือเป็นการกระโดด jump ไปที่ไหน jump into the pool นะคะ ในขณะที่ตัวอย่างที่สองเขาบอกว่า she quickly jumped into the car เห็นไหม to escape the rain โอ้ฝนตก ฝนอยู่ดีๆก็ตกลงมานะคะ เทลงมาเลย เพราะฉะนั้น she เนี่ยก็รีบนะคะ กระโดดเข้าไปในรถเลยอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อที่จะหนีฝน เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็น physical action ก็คือเป็นการกระโดดจริงๆ ตามความหมายเลยนะคะ ตรงตัวเลยก็คือกระโดดเข้าไปในรถนะคะ ถ้า into เนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอะไรที่เราสามารถเข้าไปข้างในได้ ในสระว่ายน้ำก็กระโดดเข้าไปในสระเลย รถก็เป็นปิดถูกไหมคะ ก็กระโดดเข้าไปในรถนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ He jumped into the river นะคะ แม่น้ำก็กระโดดเข้าไปในแม่น้ำนะคะ To save the drowning dog นะคะ สุนัขกำลังจมน้ำก็กระโดดเข้าไปในแม่น้ำเพื่อที่จะไปช่วยสุนัขที่กำลังจมน้ำเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความหมายที่ตรงตัวอักษรเลยก็คือ jump แปลว่ากระโดด ไปดูความหมายอีกประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นความหมายที่เราเรียกว่า figurative นะคะ ก็คือเป็นความหมายที่ไม่ได้ตรงตัวอักษรนะคะ ดูตัวอย่างแล้วเราจะเข้าใจค่ะนะคะ Before we jumped into the discussion ก่อนที่เราจะกระโดดเข้าไปในการอภิปราย ก็คือหมายความว่าเราเริ่มไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแบบโดยไม่ทันคิดเลยอะนะคะ กระโดดเข้าไปในวงสนทนาทันทีเลยนะคะ ยังไม่ทันได้คิดไตร่ไตร่ตรองหรือว่าถี่ถ้วนอะไรนะคะ ก็กระโดดเข้าไปทันที เป็นการที่เขาใช้คำว่า starting something quickly นะคะ คือเข้าไปอยากร่วมมากเลย กระโดดเข้าไปเลยนะคะ แต่ไม่ใช่การกระโดดที่แบบเราต้องกระโดดจริงๆ ใช่ไหมคะ Let's review last week's material กระโดดเข้าไปในวงสนทนาเลย แล้วบอกว่าเออมาดูซิว่าเอกสารอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างไปคุยกัน เห็นไหมคะ หรือตัวอย่างที่สอง He just jumped into the new project นี่เขาเพิ่งกระโดดเข้าไปร่วมโปรเจกต์หรือโครงการใหม่นะคะ โครงงานใหม่ๆ without fully understanding it นะ โดยที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับโครงการนั้นเลย it ตัวนี้นะคะก็คืออ่า it ตัวนี้ก็คือ โปรเจกต์นั่นเองนะคะ I don't want to jump into a relationship too quickly ฉันไม่อยากกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว คือยังไม่อยากเป็นคู่รักกันอย่างรวดเร็วหรอกนะ ฉันยังคิดก่อนนะคะ ฉันไม่อยากที่จะกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์นั้น เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือการตัดสินใจทันทีทันด่วนเนี่ยนะคะ Uh, after graduation อ๋ออีกข้อหนึ่งก่อนนะคะ she's always ready to jump into new experiences. She always ready to jump into new experiences with enthusiasm นะคะเขาเนี่ยผู้หญิงนะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยพร้อมเสมอเลยที่จะกระโดดเข้าไปในประสบการณ์ใหม่ๆ คือมีประสบการณ์อะไรมา ก็สามารถที่จะเข้าร่วมประสบการณ์นั้น เปิดรับโอกาส เปิดรับประสบการณ์ตลอดเวลา ด้วยความกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็ตัวอย่างสุดท้าย after graduation he jumped into the workforce หลังจากที่เรียนจบปุ๊บ ก็รีบเข้าไปสู่นะคะวงจรการทำงานเลย without taking a break โดยไม่ไม่รอช้าเลยนะ ไม่ต้องแบบพักผ่อนก่อน อุ้ยเพิ่งเรียนจบมาหนักมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอหยุดพักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปทำงานไม่อะจบปุ๊บ jump into the workforce เลย ก็มีความหมายด้วยกัน สอง อันนะคะ กลับมาที่ข้อสอบของเราค่ะ ในข้อที่สองนะคะ ในเมื่อ apply for สมัครไม่ได้นะคะ กับ คนที่เป็นหนุ่มเกาหลีนะคะจากวง K-pop ใช่ไหมคะอ่ามาดู jump into jump into ก็ไม่ได้อยู่ดีๆจะกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปในหนุ่มเกาหลีอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไล่ตัดไปทีละข้อนะคะ move away เนี่ย move away จะมาจะต้องมากับ preposition form move away from ก็คือเอาตัวเองออกไปจากนะคะเอาตัวเองออกไปจากแต่ในนี้ไม่มี from อยู่ดีๆ บอกว่า move away that crazy Korean guy ไม่ได้นะคะโครงสร้างไม่ได้อยู่แล้วนะคะอันนี้ผิดนะคะเหลือข้อเดียวก็คือ got married to อันนี้ถูกเลยนะคะก็คือ get married to get married to someone นะคะบอกว่าจะต้องเป็นคนนะคะ someone ที่ตามมาตรงนี้ บอกว่าแต่งงานกับใครก็คือแต่งงานกับหนุ่มเกาหลีที่มาจากวง เอ็ม อาร์ ที ไง ได้ยินหรือเปล่านะคะอ่าถัดมาแนนก็ถามว่าอ่ะพอแนนฟังว่าเออคนนั้นน่ะได้ยินไหมนะคะเขาแต่งงานกับหนุ่มเกาหลีจากวงนี้นะคะแนนจะตอบว่าอะไรแล้วแนนบอกว่า I thought she was living in the U S อ้าวฉันคิดว่าลลิตานี่อยู่ที่ ยู เอส ซะอีก อยู่ที่อเมริกาซะอีกนะคะอยู่กับใครนะคะ with that famous football player ก็คืออยู่กับนักฟุตบอลนะคะอีกคนหนึ่งที่ที่โด่งดังมากเลย เขาบอกอย่างนี้อ่ะเพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยควรจะเป็นอะไร เขาให้ choice มานะคะ congratulations ก็บอกว่าแสดงความยินดีด้วย จะแสดงความยินดีกับโบทำไมใช่ไหมคะโบเขาไม่ได้มีอะไรข่าวอะไรนะคะ แต่เขากำลังพูดถึงลลิตาซึ่งแต่งงานกับหนุ่มเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้น congratulations เราก็ตัดทิ้งแหละนะคะเออ be careful ก็ไม่เข้านะคะ เราตัดข้อที่มันแบบชัดเจนมากที่ไม่เข้าพวกเลยออกไปก่อนนะคะ มันไม่เข้าเรื่องนะคะ อยู่ดีๆบอกว่า อุ้ยระวังนะอ่ะเขาบอกว่าลลิตาแต่งงานกันไปนะคะ เราไม่ต้องบอกระวังนะ มาดูที่ forget it กับ you are kidding นะคะ forget it กับ forget it เนี่ยจะใช้เมื่อไหร่ แล้วก็ you are kidding เนี่ยจะใช้เมื่อไหร่ มาดูที่ you kidding ก่อนนะคะ you kidding me กับ you kidding เนี่ยจริงๆอ่ะเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่ามีข้อแตกต่างกันนิดนึง ถ้าบอกว่า you're kidding me เนี่ยเป็นการที่เน้นมากเลยว่า อุ้ยเซอร์ไพรส์นะ เป็นอะไรที่ไม่อยากจะเชื่อ รู้สึกช็อกนิดนึง รู้สึกประหลาดใจมากๆนะคะ เป็นการที่บอกว่าเราไม่เชื่อสิ่งนั้น มันสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ที่เหลือเชื่อนะคะ อันนี้จะเน้นนะคะ โดยที่เติม me เข้าไป ในขณะที่ you are kidding เนี่ย เป็นการพูดทั่วๆไปเลยค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองมากเลย ก็แค่ไม่แน่ใจนะคะ เวลาที่เราไม่แน่ใจว่าใครบางคนนี่จริงจังกับคำนี้หรือเปล่านะคะ จริงจังกับสิ่งที่บอกมาหรือเปล่า หรือว่าแค่เล่นโจ๊กนะคะ เล่นขำๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมีตัวอย่างให้ดูระหว่าง you kidding me กับ you kidding นะ อย่างเช่นนะคะ บอกว่า you kidding me you won the lottery เนี่ย อุ๊ย เธอพูดเล่นหรือเปล่า ถูกรางวัลลอตเตอรี่เหรอ อันนี้เซอร์ไพรส์ละ เห็นไหม ก็เลยมามาลงท้ายด้วยคำว่า me ในขณะที่ถ้าเป็น you kidding เฉยๆนะคะ you kidding that can't be true ไหมเนี่ย คุณพูดเล่นหรือเปล่า มันไม่น่าจริงนะ อันนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์ขนาดนั้น หรือว่า you kidding right นะ ก็เฮ้ย พูดเล่นหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ย you kidding me กับ you kidding จะต่างกันที่ว่า you kidding me เนี่ยจะเป็นการบอกว่าเราประหลาดใจแล้วก็เป็นการเน้นนิดหนึ่งนะคะ อีก choice หนึ่งอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ใช้คำว่า forget it นะคะ forget it เนี่ยนะคะ เป็นการบอกว่าอย่าไปกังวลนะคะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะคะ เป็นการบอกที่ค่อนข้างแบบ เออ ให้ให้คนเนี้ยใจเย็นๆประมาณนั้นนะคะ อย่างเช่นบอกว่า oh no I forgot to bring your book เนี่ย อุ้ยตายแล้วโทษทีฉันลืมเอาหนังสือเธอมา พอ A พูดแบบนี้ B ก็บอกว่า forget it ไม่เป็นไรนะคะ I'll get it next time เดี๋ยวไปเอาครั้งหน้าก็ที่เจอกันก็ได้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเนี่ยเป็นการบอก it's okay นะคะ never mind ไม่เป็นไรนะคะ no need to do anything ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไม่ต้องรีบกลับบ้านไปเอาหนังสือมานะคะ ในความหมายที่สองของ forget it เนี่ยมันแปลว่า to withdraw a request นะคะที่เราขอไปเนี่ยเออถอนขอถอนไม่เอาแล้วนะคะ อย่างเช่นบอกว่า can you help me with this letter? เดี๋ยวไปช่วยเราในเรื่องนี้ทีหลังหน่อยได้ไหม I'm really busy. เขาตอบว่าโอ้ยยุ่งตอนนี้ยุ่งมากเลยนะ ยุ่งมากๆ เออ forget it เออถ้างั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ ก็คือหมายความว่า it's okay I change my mind นะ เปลี่ยนใจแล้วไม่ต้องมาช่วยก็ได้นะคะ ส่วนความหมายแบบที่ สาม ของคำว่า forget it เนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็เป็นความกังวลนะคะกระวนกระวายนะคะ ความหมายของมันนะ มาดูที่ตัวอย่าง You think she's going to lend you money again? คุณคิดว่าเขาจะให้คุณยืมเงินอีกเหรอ Forget it เนี่ย ลืมๆไปเลยไม่มีทางประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นความหมายแล้วเราก็คงจะตอบได้แล้วว่าน่าจะเป็นว่า you kidding เนี่ยเธอพูดเล่นหรือเปล่าเขาอะอยู่กับนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงคนนั้นอยู่ที่อเมริกาไม่ใช่เหรอเห็นไหมพูดเล่นหรือเปล่าที่ไปแต่งงานเนี่ยอ่าถัดมาเขามาพูดต่อนะคะ No you thinking about Taylor Made Swiftly นะ นี่เธอเข้าใจผิดแล้ว เธอกำลังไปคิดถึงอีกคนนึงนะ ซึ่งอยู่ในวง Taylor Made Swiftly ต่างหาก You don't follow celebrity news แล้วก็พูดต่ออีกว่าเนี่ยเธอไม่ตาม celebrity เลยเหรอนะคะ ไม่ตามข่าว celebrity นะคะผู้คนมีชื่อเสียงทั้งหลายเลยเหรอ Do you นะเป็นการบอกประโยคขึ้นมาเป็นประโยคบอกเล่าแล้วตามด้วย question tag ว่า do you ใช่ไหมนะคะ อันนี้ให้สังเกตนิดนึงว่าเขาพูดเป็นปฏิเสธนะคะ แล้ว question tag เป็นบอกเล่านะคะ เห็นไหมคะ แนนตอบว่า no ไม่ได้ตามหรอก ถ้าเราแปลเป็นไทย เราจะบอกว่าเธอไม่ได้ตามใช่ไหม เธอไม่ได้ตามข่าวคนมีชื่อเสียงเลยใช่ไหมในวงการเนี่ย ภาษาไทยเราจะบอกว่าใช่ฉันไม่ได้ตาม ใช่ yes I don't follow the news เห็นไหมบอกว่าใช่ฉันไม่ได้ตามมันมันขัดกันละนะคะ เราไม่ตรงภาษาไทย ถามว่าเธอไม่ได้ตามใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้ตามเราบอกว่า no นะคะ แต่ถ้าเราตามเราก็ตอบ yes เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาตอบว่า no แปลว่าไม่ ฉันไม่ได้ตามเลย ส่วนที่เติมท้ายในข้อ สี่ บอกว่านะคะ choice ที่หนึ่งบอกว่า I sure do I sure do แปลว่าฉันตามแน่นอน ซึ่งอันนี้ความหมายผิดแหละ เพราะตอนแรกเขาบอกว่า no sorry ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นความหมายนี่ตรงกันข้ามเลย I sure do แปลว่าฉันตามแน่ๆนะคะ อะไรที่ฉันบอกว่าฉันจะทำแน่ๆ I sure do นะคะ จะพูดแบบนี้ I didn't mean to do that ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้น อันนี้ไปคนละความหมายเลยนะคะไม่เข้ากับบทสนทนาใดๆทั้งสิ้น Pop culture is not my thing นะบอกว่าเรื่อง pop culture ก็คือเรื่องเกี่ยวกับดนตรีสมัยใหม่อะไรพวกนี้นะ pop culture เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ฉันสนใจ not my thing ก็คือไม่ได้อยู่ใน interest ของฉัน ไม่ได้อยู่ในความสนใจของฉัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไปได้นะคะ Music is a good way to relax เพลงเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีในการที่เราจะใช้ในการผ่อนคลายนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นคนละเรื่องเขากำลังพูดถึงบอกว่า no sorry ไม่ได้ตาม ไม่ได้ตามข่าวพวกคนมีชื่อเสียงหรอกนะคะ เพราะว่า pop culture เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ฉันสนใจ อันนี้เราก็จะได้ดู conversation ซึ่งเป็นบทสนทนาสั้นๆ อันแรกก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะมาดูบทสนทนาที่ สอง แล้วก็ สาม กันค่ะ พบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ